อันใด หนึ่ง นี่บ่
นับในนี่ 13 อัน
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 13 ทั้งนอกล่ะ
แต่ก็ยังว่าบ่รู้กันนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 25 กับ 13 ยายปอนฝากมาซื้อเลข 13 31 แล้วว่ะ
งามหรอวะ ไต่ทองกันนะ งามอีหลี มันไต่ทองกันนะ
เบิ่งจับให้
<laughs> เบบี้
ต้องเอาไฟนี่มา นึกว่าเบบี้จะฮักให้นะมึงเนี่ย เท่าใดนับเบิ่งดิ สอง สี่ หก แปด 10 11 แม่นบ่
มันหยำหยัง
11 บ่จัก ฮะ
สอง สี่ หก สอง สี่ หก แปด 10 11 นั่นแหละ
นี่เด้ทางข้างนี่บ่นับ 11 12 13 4 15 โอ้ เลขดีแม็ก 15 ถ้าบ่มีเลข ให้โชคๆ เด้อบักหล่า สิไปปล่อย ให้เบิดหนี้เบิดสินแน่ โอ้ย ตาฮักให้ อยากเลี้ยงอะ นี่มีหม่องนี่นำตัก เนี่ย นี่แม่ นี่แม่ มีหม่องนี่นำ เต่าเขามีหม่องนี่อยู่เด้
อยากก็บ่เคย
สองตุ่มเนี่ย